สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่องขาตั้งตัวใหม่ล่าสุดของผม ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Ulanzi MT-80 ก็ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยผมใช้ MT-44 อยู่ซึ่งหลายๆคนน่าจะมีโมเดลนั้นอยู่หรือแบรนด์ที่ใกล้เคียงลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับเป็นตัว MT-44 เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ MT-80 ตัวนี้มันดียังไงบ้าง เริ่มที่สเปคคร่าวๆก่อนละกันพับสุดนะครับตรงนี้ยาว 46 เซน เนาะแล้วก็กางสุดนะครับยืดออกไปเรื่อยๆเนี่ยได้2เมตร16 2เมตร15 2เมตร16 เซนประมาณนั้นนะครับในการยืดสุด แล้วก็การกางนะครับก็จะเป็นระบบควิกกางอย่างนี้ปุ๊บกดปุ๊บกางเลยเห็นไหมครับเป็นนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ตรงนี้กระแทกพื้นปึ้งแล้วมันก็กางมาตั้งได้เลยแล้วก็หมุน twist ขึ้นปุ๊บอย่างนี้ นะครับเจ้าขาตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ5กิโล เนาะ โอเคกางสุด2เมตร10คือสูงกว่าหัวผมขึ้นไปอีกนะครับแล้วหลักๆมันก็จะเป็นท่อนๆๆๆอย่างนี้บิดแล้วก็กางแล้วถ้าใช้เสร็จปุ๊บเราก็บิดเก็บปุ๊บ นะครับ แล้วก็หด หด หดเข้ามาเรื่อยๆปึ๊บพอได้ระยะที่เราพอใจเราก็บิดปุ๊บอย่างนี้แล้วมันก็อยู่แบบนี้ได้เลยเห็นไหมไม่หลุดละน้ำหนักได้5กิโลกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับมันจะมีเกลียวตรงนี้บิด นะครับเผื่อป้องกันการกระแทกเนาะถ้าเกิดเราบิดล็อกให้มันแน่นนะครับเรากระแทกตรงนี้มันก็จะไม่เปิดออกนะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเปิดออกง่ายๆเราก็คลายมันออกนะครับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยมันจะแน่นเลย นะครับ เราต้องคลายตรงนี้ออกก่อนนะ เราก็บิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้แล้วก็แทกพื้นปึ้ง นี่ กระแทกพื้นให้มันกางออกนะครับแล้วก็ส่วนที่มันยก จะเห็นตรงนี้เนาะมันจะมีด้านบน2ท่อนแล้วก็ที่เหลืออยู่ด้านล่างนะครับอันนี้พอวางลงไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ2เมตร10กว่าสูงกว่าหัวผม นะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้5กิโลเพียงแต่ว่าการรับน้ำหนัก5กิโลเนี่ยน่าจะเป็นในแนวกดลงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆติดกล้องตัวใหญ่แล้วน้ำหนักมันไม่ balance ลงตรงกลางมันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าขาตั้งแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะหล่นได้ง่ายนะครับยังไงระวังนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บท่อนบนตรงนี้กันก่อน อึ๊บอ่ะปกติเวลาผมใช้ผมจะไม่ค่อยใช้ท่อนบน2อันสุดเพราะว่ามันเล็ก เนาะตรงนี้เราจะใช้แค่ช่วงท่อนล่างเพราะคิดว่าความสูงแค่ท่อนล่างแบบเนี้ย มันก็เพียงพอแล้วครับเห็นไหมติดกล้องขึ้นไปก็สูงระดับหัวผมแล้ว1.80 เมตรตรงนี้น่าจะได้ง่ายๆเลย นะอ่ะทีนี้มาดูที่หัวกันบ้างว่าหัวมันทำอะไรได้บ้างเนาะตัวนี้นะครับเป็นสกรูแบบนี้ก็คล้ายๆ MT-44 นะเป็นตัวบิดแบบนี้เพื่อล็อกเนาะแล้วเป็นเพลทวางตรงนี้เป็นยางนะเพื่อไม่ให้มันลื่นให้มันหนึบมากยิ่งขึ้นในการติดตั้งเนาะ แล้วก็มีเกลียวตัวนี้ครับ บิดเกลียวตัวนี้ นะครับปรับก้มเงย นะปรับก้มเงยตรงนี้ได้นะ โอเคพอเสร็จแล้วพอตรงเราก็ล็อก แล้วก็เกลียวด้านนี้นะครับบิดคลายออกเพื่อหมุนแนวแพน นะแพนซ้ายแพนขวาตรงนี้เราก็มีองศาบอก นะ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera นะครับหรือว่าดู zoomcamera.net ลองไปดูกันได้เนาะราคา 1,250 บาทสำหรับเจ้าตัวนี้ ข้อดีที่ผมเจอ นะครับการที่มันเป็น twist lock แบบนี้คือถามว่ามันใช้งานลำบากขึ้นไหมมันใช้งานลำบากขึ้นกว่าการแค่ดึงยืดออกมาเนาะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีความแข็งแรง นะครับใช้ไปคิดว่ามันคงไม่คลายเพราะว่าตัว MT-44 ถ้าติดขากล้องที่หนักเกินไปนะครับขึ้นสูงปุ๊บเงี้ยอย่างไฟอย่างอะไรเงี้ยมันค่อยๆไหลลงปื๊ดทำให้เราต้องมาคอยนั่งปรับอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่แบบเนี้ยเท่าที่ใช้มาในสเปคน้ำหนักใกล้เคียงกันมันไม่มีรูดไม่มีอะไรเลยครับสามารถใช้งานได้แบบโอเคมากๆอันนี้ชอบนะครับราคาสูงนิดนึงน้ำหนักเยอะนิดนึงแต่ว่าการใช้งาน ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในหลายๆโจทย์ตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเปรียบเทียบกับ MT-44 ตัวเดิมแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะทีนี้มาดูตัว MT-44 เนาะอันนี้ยืดสุดให้ดูก่อนก็คืออยู่ได้ประมาณนี้แค่นี้ยืดสุดแล้วมันก็จะเทียบกับ MT-80 นะครับแต่ว่าการใช้งานมันจะง่ายคือจับงี้ปุ๊บหดได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมา ปิดอย่างนี้เสร็จแล้วนี่คือพับเก็บสุดมันจะสั้นเล็กมากนะประมาณสักฟุตหนึ่งได้ประมาณนี้ เนาะแล้วก็เป็นหัวบอล ตรงนี้เราสามารถหมุนแล้วก็ปรับได้รอบทิศทางนะปรับนอนปรับอะไรตรงนี้ได้หมดเลยปรับเอียงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเหมือนกันคือเป็นสกรูเพื่อล็อกตรงนี้นะครับแต่อีกหนึ่งข้อดีของ MT-44 ก็คือว่านี่ครับเขามีตัวจับมือถือมาให้แบบนี้ มันจะยืดขึ้นแบบนี้เห็นไหม มันจะยืดขึ้นเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เหน็บได้เลยแต่ว่าปัจจุบันหลายๆคนก็เปลี่ยนไปใช้ที่เป็น MagSafe กันหมดแล้วเนาะ ก็น่าจะสะดวกกว่าแล้วก็ใช้งานง่ายกว่าเพราะแบบเนี้ยบางทีไปหนีบปุ่ม ชัตเตอร์ไปหนีบโดนปุ่มเพิ่มลดเสียงกลายเป็นถ่ายรูปอะไรไปเงี้ยก็ บอกตรงๆว่าก็น่ารำคาญประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้พับเก็บลงไปได้แบบนี้อ่ะแล้วก็มีตัวเกลียวล็อกตรงนี้เหมือนกันเพื่อให้มัน กางออกไม่ได้นะครับก็ปลดออกส่วนเวลากางออกนะเราก็ดึงต้องใช้มือดึงอย่างนี้ออกปุ๊บก็จะประมาณนี้แล้วก็ยืด วาง ก็ ใช้ได้เลยนะครับแต่ด้วยความที่น้ำหนักมันน้อยนะแท่งมันก็จะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นการรับน้ำหนักมันก็จะน้อยกว่าแล้วก็มีอาการ โยกอย่างเงี้ยได้ง่ายมากกว่า นะ อันนี้คือ MT-44 นะครับเพราะฉะนั้นมาสรุป ข้อดีหรือข้อพิจารณาให้ฟังนะถ้าอยากได้ความแข็งแรงมั่นคงเนาะไป MT-80 แต่ถ้าใช้โทรศัพท์ด้วยนะยังอยากใช้โทรศัพท์แบบนี้อยู่นะครับเน้นเล็กเบาพกง่ายก็ไป MT-44 น่าจะตอบโจทย์มากกว่าแต่ว่าส่วนตัวผมน่าจะใช้ทั้งคู่เพราะมีทั้งคู่เนาะซื้อมาแล้วแต่ถ้าถามว่ามีทั้งคู่แล้วจะซื้อใหม่อีกอันหนึ่ง ผมก็ยังเทใจไป MT-80 นะครับ เนื่องจากว่าผมลองใช้แล้วมันไม่น่ารำคาญตรงที่มันค่อยๆไหลลงเนาะมันค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงแล้วก็อีกอย่างคือ น้ำหนัก5กิโลเนี่ยมันตอบโจทย์ได้เยอะมากๆเลยนะ อ่ะ นี่นะครับมาดูเรื่องการกางใช้งานนะมาถึงก็บิดตรงนี้ท่อนนี้นะครับบิดปุ๊บแล้วก็ยืดขึ้น นะล็อกแล้วก็แตะอย่างนี้ นะครับกางแล้วแล้วก็ วางใช้งานได้เลย ถ้าสั้นไปนะครับ ยกขึ้นได้อีกปุ๊บนี่ ครับเสร็จแล้วก็ล็อกปุ๊บหรือถ้ายังไม่พอนะครับ บิดด้านบนตรงนี้ ยกขึ้นไปได้อีกนี่คือความสูง ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็ใช้สองท่อนบนคงไม่ได้ใช้ครับเพราะมันดูเล็กมันดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช้แค่ท่อนล่างผมว่าความสูงมันก็เพียงพอแล้วนะ เนี่ยใส่แล้วก็ล็อก หมุนซ้ายเพื่อคลายล็อก ไอ้อย่างนี้เรียกหมุนซ้ายไหมหมุนอย่างนี้คลายล็อกหมุนอย่างนี้เพื่อล็อกนะครับอ่ะเก็บปึ๊บ แล้วก็ล็อกอย่างนี้ปึ๊บใช่ไหมเสร็จแล้วก็เก็บขึ้นมา อ่ะเรียบร้อย MT-80 ไปหาซื้อกันได้ นะครับก็ลองดูครับตัวนี้นะครับ MT-80 ราคา 1,250 บาทเนาะใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะครับยินดีมากๆเลยแล้วก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเปล่าด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างยังไงลองเข้าไปดูกันได้นะครับ